ต๋องอินเตอร์บวกแวนเท่ากับขยะเปียกที่รีไซเคิลไม่ได้โหคำดูถูกอย่างเจ็บจี๊ดอะครับ
อะไรกันเนี่ยนี่คำรู้ถูกอะไรกัน
เดี๋ยวเกมหน้าให้ต่องป่าละกันต๋องอินเตอร์เขาจะสามารถพิสูจน์เกมนี้ได้หรือเปล่าเรามาดูกัน ต๋องไงพึ่งแก๊งไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบฟาร์มไปก่อน
ฟาร์มอะไรก่อนวะ
ของเราถูกโจมตี
ไอ้ต๋องตายเหรอโอ้โหฟาร์มแดงก่อนไอ้ต๋อง ulti มันดิมึงเดินมีท่าโอ้โหแม่ท่าแบบพร้อมเล่นหน่อยมึงเป็นคนหรือเป็นวะเนี่ยไอ้เหี้ยต๋องตายยัง อ๋อมึง ulti creep ไปเหรอ เหี้ยดีๆดิเอาแบบให้ชนะดิ
โอ้โหกูว่าแล้ว ตัวอะไรวะ
เอาดีๆเอาเล่นเป็นนะบัตเตอร์ไฟมึงแน่ใจนะไหวอะเออซานิสตีแรงกว่า พอบัตเตอร์ไฟมันใช้ step เยอะมึงคิดตัวดีๆบ้างได้ไหมชีวิตมึงเนี่ย
คี16แล้วกันเอาคี16ครับผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก็จบบน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ควายเอ้ย
โอ้โหกูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่โดนเลยสัตว์เอ้ย ไอ้ต๋องตายเหรอโอ้โหฟาร์มแดงก่อน
ผมฟาร์มแดงก่อนไง
ต๋องไงพึ่งแก๊งไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบฟาร์มไปก่อน
ฟาร์มอะไรก่อนวะ
รอต๋องฟาร์ม
skill ultimate พร้อมแล้ว
โอเค ใจเย็นต๋องเล่นไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นฟาร์มไปเลย มันมั่วมันมั่วมันมั่วอย่างนี้มันมั่ว แต่มุมมันดี โหไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหไอ้ต๋อง ulti ยังอยู่เลยสัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่ ulti แล้วเมื่อกี้ใครก็ได้ไม่มีเหรอหรือว่าไง
ไม่ใช่ ไม่บีอันติเพิ่งมาพ่อ
โห ulti โห ulti เกมพลิกเลยนะเว้ย
ตีเพิ่งมาพ่อ
อ๋อมึง ulti creep ไปเหรอ
อันติ
อย่าไป ulti creep ดิ
ไม่ผมใช่ผมอันติอันนี้แบบ
โหไอสัตว์ตอนฟาร์มอย่าไป ulti ดิไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหถ้า ulti นี่เกมพลิกอยู่นะเหี้ยดีๆดิเอาแบบให้ชนะดิขอร้อง
เอาไว้ก่อน
เวเลสนี่ก็เป็นตัวแบบน่าเบื่อชิบหายเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยถ้ามึงมี ulti นะไอ้เหี้ยยังไงเมื่อกี้ไอ้สัตว์ เหี้ยนั่นก็ตาย
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
อะไรนะชื่ออะไรนะไอ้เหี้ยลิโป้ไงก็ตาย
ไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ulti ไปยัง โอเคไม่ตาย
ฝากดู buff แดงให้ที
เย้
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
ฝากดู buff ฟ้าให้ที
อะไรของกูกูสุ่มทำเหี้ยอะไรวะมึงก็สวนทำแล้วไม่น่าเล่นเลยวะเหี้ย <laughs> กูไม่น่าเล่นตัวนี้เลยกูเล่นไม่ขึ้นมา2 วันแล้วเนี่ยเหี้ย ตายปะเนี่ย
รวมตัว
รับมันดี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ต่อมา โหไม่น่าเลยไอ้เหี้ย กูไม่คิดว่ามันจะกล้าสวนยังไม่งั้นยืนยิงธรรมดาแล้วเว้ยเพื่อน โอ้ยเหี้ยโคตรเหี้ยเลยวะ สองฟาร์มไปก่อนดิเหี้ยฟาร์มเยอะๆหน่อยป่าเต็มเลยเหี้ยมึงไม่
รวมตัว
โหถ้ามึงเล่นบัตเตอร์ไฟมันจะขนาดไหนวะเนี่ย
มันยังไม่ถูกทำลายแต่เพียง
ป้อมเลนกลางของเราโจมตี
แม่ไม่โดนเลย โอ้ยเป็นอะไรไม่โดนนังวะไอ้สัส โอ้ยเหี้ยหมาแม่มึงเอ้ยเอ้ยลิโป้ลิโป้
An ally has
ไอ้ต๋อง ulti มันดิมึงเดินมีท่าโอ้โหแม่ท่าแบบพร้อมเล่นหน่อยมึงเป็นคนหรือเป็นวะเนี่ย ท่าเล่นแบบพร้อมวิ่งใส่หน่อยเหี้ยอย่าวิ่งด้วยความกลัวดิท่าวิ่งโคตรเอ๋อแดกเลยเหี้ยท่าวิ่งแบบขึงขังแบบพร้อมจะตีมันหน่อยไม่ใช่วิ่งเหมือนแรงโง่ๆมึงท่าวิ่งมึงยังรู้โง่เลยกูพูดจริงๆสาบานจากใจเลยเหี้ย วิ่งให้เขากลัวหน่อยไอ้เหี้ยท่าวิ่งอย่างโคตร ท่าวิ่งกูเป็นฝั่งของข้ามกูยังรู้เลยไอ้เหี้ยนี่ เล่นตัวก็โง่อยู่แล้วเข้าใจป่ะแต่ถ้าวิ่งมึงแบบบรมโง่เลยอะเออเคลียร์เออ ตีไหม
Super creep ถูกส่ง
เออ เชื่อมันในตัวเองไอ้เหี้ยแม้ว่าเราจะโง่จริงก็ช่างมันเถอะ วิ่งให้มันแบบมีแบบ energy ไอ้เหี้ยวิ่งแบบเหมือนทำเหี้ยอะไรต่อวะทำอะไรดีวะ เอาแม่งเลย5 4 3 2ได้ปะ เก่งเกินตัวนี้เออมันเก่งมันเก่งต้องเล่นแม่ง ตัวนี้เลยตัวทำเกมอะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โด น
Your team has destroyed
ไอ้เหี้ยต๋องตายยังตีคลิปเออแล้วก็ตาย ดีโง่อ่ะ
An ally has been
ไป หาแม่มึงเอ้ยมัน ulti ยังไอ้ต๋องกดหนึ่งดิมันเข้าฟ้าเราเนี่ย
Executed.
มัน ulti ยังไอ้ต๋องรู้ป่ะ ulti ลิโป้คืออะไร
An ally has been defeated.
ออกมาลิโป้ขวา
An enemy has been defeated.
สวย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
หมดดีสัตว์หมดดีเฮีย
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวกูได้ดาบแดงของกูแรงละเดี๋ยวเพื่อนเปิดให้มึงแค่ ulti แล้วก็กดหนึ่งกดอะไรอะมันจะได้ล้างสถานะตีไปเลยเวเลสอะไรถ้าเพื่อนอยู่ด้วยเวเลสอะไร ulti ไปโคตรแรงเลย มึง ulti ลิโป้ไปเลยอะไรเงี้ยแต่ต้องมีเพื่อนช่วยนะตัวไม่ไหวแต่ถ้าจะตายก็ใส่ไปเลย มันแรงอยู่แล้วซานิสมันไม่ใช่ตัวกาก
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
slow ไหมก็ดีนะแล้วแต่ รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งไปเล่นกันเยอะต่องมันอย่าไปใกล้มันมากรอพวกวันเดอร์ จะโดนปิดเอาถอยมา
โจมตี
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้สร้างเข้าใจผิดความ
สัตว์ยืนนิ่งนะ
โจมตี
You have defeated an enemy.
วันเดอร์มันหลุดวะเอ้ยไม่ใช่ไอเวเลส
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
มาแล้วเอ้ยลิโป้มั่วมันมั่วต๋องเชื่อมั่นในตัวเองไอ้นายดีมากควาย จะซูมให้ก่อน ไม่โดนโอ้ย้อนอย่างแรงเลยฝนแม่งอะ
ไม่พร้อม
ออกมา เล่นได้อยู่ต๋อง ulti เวเลสได้เลยนะ
Abyssal Dragon ให้ที
อ่อนโยนและเด็ดขาด
เอ๊ะค่อยๆเล่นไปไหวเว้ยต๋องกลับไปฟาร์มฟ้าต๋องกลับไปฟาร์มฟ้า ไม่มีใครไม่มีใครไม่มีใครเราเดินเคลียร์ให้ต๋องมันเล่นง่ายๆด้วยปะ ต๋องฟาร์มไปฟาร์มป่าให้หมดเร็วๆเร็วๆ ขึ้นดาบขี้เลยดาบแดงไม่ต้องมันช้าแล้ว อย่าเดินไปไกลนะ อย่าเพิ่งตี dark อย่าเพิ่งตี dark ค่อยๆเล่นรอลัดเพื่อน โดนแวนเอ้ยย้อนเจ็บมาก เปิด dark ได้นะถ้าจะเอาเล่นๆ
พร้อมเสมอ
อย่าใช้ ulti นะต๋องรอก่อนมันจะมีไฟมันรู้มันอาจจะมา มันมาสองคนมันมาสองคนแต่ว่าเอ้ยถอยออกต๋องออกทางซ้ายไป รีบตีรีบออกรับมันหน่อยเฮียสงสารมันหน่อยเฮีย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
อะไรอะไร
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Ultimate. An enemy has been defeated. Onslaught.
ดีไอ้ต๋องตายปะ
An ally has been defeated.
อะไรตายเพื่อทีมไอ้ต๋องไอ้ต๋องไปรับไอ้ต๋องหน่อยต๋องอย่าใส่สุดนะโอเคไม่ต้องแล้ว คือลิโป้มันเล่นไม่ได้แล้วเว้ย late game มันกากอยู่แล้ว ลิโป้ late game กากถ้ามันเข้า
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่าย
ฮึบฮับโชว์แล้วกระทุ้งลงอ่ะคือมันหมดนะเว้ยหลังจากนั้นคืออ่อนเลย
เรื่อง
พร้อมแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยไปกระตุกพอดี ผมมีดาบแดงผมแรงอยู่ย้อนล่าไปที่ย้อน อย่าสุดนะอย่าสุดนะไม่ไหวก็รอมันสองตัวหน้ามันเล่นยากแล้ว เรามาคือสองตัวหน้าเข้าต๋องอันติใครก็ได้เว้ยมันเล่นต่อไม่ได้เลยเพราะมึงแรง
นี้ให้ราวกับ
เดี๋ยวเรารอของอ่ะไปตีขวาไปตีขวา เดี๋ยวเก่งมากดีแหละเก่งมากเก่งมากเก่งมากทุกคนเก่งมากจริงเก่งมากจริงเกมนี้
Your tower has been destroyed.
ต๋องอย่าไปต่ออย่าไปต่อไปเคลียร์บ้านกลับบ้านไปก่อนปะ วันนี้แอดวีโยนกับพี่ต๋องโยนก็เฮียแล้ว ต๋องมาก่อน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 ครับต๋องแม่ลูกเฮีย มันกล้าเปล่ามันกล้าเปล่ามันกล้าเปล่ามอทอสแอบมั่วนะมอทอสโง่นะ ค่อยๆเล่น เคลียร์ขวาไป โอ้โหแม่งเอ้ยเฮ้ยซ้ายซ้ายพูดผิดซ้ายซ้ายซ้ายต้องไปเคลียร์คนนึง
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
ไอ้เชี่ยโทษเลยว่ะ
กำลังดันป้อมอยู่
โอ้ไอ้เหี้ย
ถอย skill ultimate ยังไม่พร้อม
โคตรโง่เลยสัตว์โง่นะมึงอะโง่นะมึงอะโง่นะมึงอะสองค่าไปดิ
เสมอ
เหี้ย
มันยังไม่ใช่ เก็บทิ้งให้ราวกับ
An enemy has been defeated.
แป๊บนึงขอบคุณ99ดาวครับแอดเกมหน้าเลยนะเดี๋ยวอ่าน
Bloodbath.
กระสุนของข้า
Your team has destroyed a tower.
แป๊บนึงนะ
อ่อนโยนและเด็ดขาด
Your team has destroyed
เอายังไม่ตายเหรอไอ้เหี้ยเฮ้ยโทษไอ้สัตว์เอ้ยนึกว่าตายแล้วยืนเบียดกันยังกันไปแล้วเพื่อนโหกูนึกว่าไม่ต้องถึงมือกูแล้ว
Been defeated. Your team has destroyed a tower.
ว่าหัวคมคม
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ถอยไป
Dominating.
ศพที่เท่าไหร่แล้วนะ
วันนี้วันเดอร์เล่นดีนะเล่นดีทั้งทีมนะผมพูดตรงผมพูดจริงๆว่าเล่นดีทั้งทีมไม่ได้แกล้งชมเว้ยยกเว้นผมกับต๋องอินเตอร์
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
หมดแล้วเว้ยวู้ไอ้ตองฟาร์มโง่ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์หมาไอ้เหี้ยน่ะนังนี้ เอ้ยคลองไหมก็ต้องคลองสิครับ ตองไปฟาร์มไปฟาร์มฟ้าก่อน
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
มาได้ยังไงมาได้ยังไง เกมหน้า carry ทั้งทีมห้ามยืนเลน ห้ามยืนเลนวิ่งมั่ว map ชนะ 2,000 ดาวได้ MVP ห้ามยืนเลนวิ่งมั่ว map คืออะไรวะฮะมันคืออะไรวะมันต้องทำยังไงเนี่ย มึงจะให้พวกกูชนะหรือให้พวกกูแพ้เนี่ย เฮ้ยเวเลสคนเดียวอะ
ยังไม่เกิด
เวเลสตายก่อนนี้จบนะไอ้เหี้ยฝั่งนู้นอะเวเลสอะเอ้ยเอ้ยเวเลสเรา
มันยังไม่
เฮ้ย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  ย้อนย้อนย้อนกูโดนกูยิงโดนด้วยแต่ว่ามึงเอาไปก่อนไอ้สัตว์
เสมอ
ไอ้สัตว์เอ้ย
An enemy has been defeated.
อ้าเจ๋งน่ะเลยอัลลาบะฮีอัลลาบะฮีฮาดากาฮาดากาดีถอยเฮียเลยล่ะจบแล้วเพื่อน เอ้ยมาอารอนเต่าอารอนเต่าได้เล่นยังมาเร็วตีชันขึ้นมา ผมไม่ MVP มันรู้ไปแต่ผมว่าไม่ใช่หรอก อ่ะทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยขอบคุณนะนัตตี้ที่แชร์อาจจะ 7,000 ไลค์แล้วอีก200 ไลค์อยากเล่นเข้าให้ทันนับใดคอมคอน เฮ้ยที่สองว่ะไอ้เหี้ย มันมีคนน่าจะดีแลกปะหรือ ใครได้ M ทุกคนทายดิใครได้ M เขาเล่นดีจริงตัวเนี้ย ตัวนี้ดีจริงตัวเนี้ยยื้อเกมให้มันเรามาตลอดผมต้นเกมอย่างกากอะครับคะแนนผมแพ้แค่ 0.001 เองนะครับเนี่ย damage 180,000นะครับเป็นอย่างนี้ 190,000นะเยอะสุดในทีมนะ ไอ้ต่อง damage เท่าไหร่คงที่เสมอต้นเสมอปลาย 10% ป่า ให้มันเล่นเลนดีๆอ่ะเดี๋ยวดูนะดูสมาธิมันจะสั้นไหมผมชวนมันเล่นอีกมันจะเล่นตัวกากๆไหมดูนะ มันเป็นไรอ่ะเวลามันจบเกมมันทำเหี้ยอะไรวะ มันทำเหี้ยอะไรวะกูอยากรู้มากเลย ไอ้ต่องกูถามจริงเวลาจบเกมนี่มึงกดอะไรวะ
คิดจะเติมเกม ROV ผมขอแนะนำ add ไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืม add นะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม ROV คิดถึงวิสา